ก็กราบสวัสดีครับมาพบผม New Baby ครับผมวันนี้ก็สวัสดี ชาว Socialcam ครับผม Socialcam อ่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้
You miss every shot you don't take.
เล่นเกม ROV ครับผมก็ มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมก็มาเล่น carry นะผมวันนี้ก็อยู่ในโหมด 3-3 ก็ที่ผมชอบเล่น 3-3 เพราะว่า มันจบง่ายมันเล่นง่ายเดีย มันเดินเลนทางเดียวผมแบบ มันก็เลยง่ายอะ เพราะว่าผมก็เล่นไม่เก่ง ใช่ถูกต้อง ผมเลยชอบ เล่น 3-3 ก็ฝากกดไลค์กด ซับตะไคร้ กดแชร์ช่องไว้ด้วยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
มาเริ่มกันเลย โอเค ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
Prepare to engage.
Oh man, that's the stuff!
ฟังกันเลยดีกว่า ชอบ โอเค มันมาละไป โอ้ โดน
First blood.
โห เออ มาดิ มาดิ ไม่กลัวอยู่แล้วมาเลย
One shot, one kill.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เดี๋ยว เราต้องรอที่หลัง เกมตรงๆผมไม่ค่อยถนัด ผมชอบ ทางอ้อมนะครับ ชุบเลือดกันเดี๋ยวตาย
Pick your battles wisely.
ผมมีหน้าที่แจมโอ้โห โดนเพื่อนเอาอีกแล้ว ไม่ทันเพื่อนเลย อย่าไปกลัวแค่นั้น
Oh man, that's the stuff!
จิ๊บ
Pick your battles
เอาตรงก็คือเล่นไม่เก่งอะถ้าพูดแบบ
wisely.
ตามตรงอะ เออ เอาดิ
Defeated an enemy.
ค่าสอง รอ รอรอ รอ โอ้อย่ารั่วอย่ารั่วไอ้สัตว์อย่ารั่ว
Your team has destroyed a tower.
แตกแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก เยสเจอแท้ง มือลื่นๆหน่อยท่านผู้ชม ผมก็เล่นไม่เก่งอ่ะผมก็ มั่วๆเอา อย่าว่ากันนะ
One shot,
เดี๋ยวรอเพื่อนเข้าอ่ะผมไม่ได้แบบ ตัวเทพอะไรขนาดนั้นตัวเทพอะไรขนาดนั้นมาดิ
Been defeated.
มาดิ มาดิ
บ้า
เออ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอฮะ
Time's up.
เออ มา
Double kill. Executed.
คิ้วโก ตาคมผมยาวจ้องตาโอ้โหสาวมองกูนั้นโก้จริงๆ จะแลกก็แลก จะแลกก็แลกครับ ก็ไม่กลัวครับ ป้อมจะแตกละปล่อยขี้แม่งดันป้อมเองเลย
Pick your battles wisely.
เนี่ยผมชอบ3-3เพราะงี้แหละ มันจบง่าย เพื่อนไปไหนครับ เพื่อนไปไหนครับ เพื่อนไปไหนหมดครับ You my friend You my friend ฮึ
An enemy has been defeated. Dominating.
โดนตายแน่เลย เกือบตายท่านผู้ชม เกือบตาย เสียวไส้เลยเมื่อกี้ คิดว่า ไปซะละ
One shot, one kill.
มาดิ มาดิ
Pick your battles
เก่งกับขี้อ่ะผมเก็บกันเก่งกับขี้อ่ะไม่รู้เป็นไร
wisely.
ยึดเจอแท้ง ฮึไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
Oh man, that's the stuff!
กลัวแม่งแอบอยู่ในพุ่มไม้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ทำใคร ทำใคร ทำใคร
Legendary!
หือ ทำใคร
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว แอบก่อน ให้ขี้แม่งดันป้อมเองเลย โอ้ออกมาสิออกมาสิ ออกมาสิจ๊ะ น้องคนสวย โอเค เนี่ยแหละเหตุผลที่ผมชอบ3-3เพราะว่ามันจบง่าย ไม่เหมือนแบบ5-5 ไม่ใช่
You miss every shot you don't take.
5เจอ 5 เนี่ยแต่ถ้าบางคนเขาเล่นเก่งๆเขาก็ชอบแบบ นานๆแต่ ผมเล่นไม่เก่งไง ใช่ ผมเล่นไม่เก่งผมเลยชอบแบบ เล่นแบบง่ายจบง่ายอะไรประมาณเนี้ย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาอัปเดตคลิปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ